อ๋อโอเค อัปเดตเรื่องหนี้สินนะครับของแม่ปูนา
เออ
ตอนนี้ผมก็ได้ใช้ไปประมาณสักสี่หมื่น
อืม
สี่หมื่นหกพันบาท แล้วก็ตัดตอนนี้เหลือประมาณสองแสน สองแสนสี่หมื่นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ใช่
แล้วแล้วอย่างที่เราบอกว่าเราอยากจะเข้าไปขอขมาแม่ปูนาหรืออะไรอย่างงี้ได้มีการเข้าไปหรือยัง
ก็ตอนนี้อยู่ในในขั้นตอนครับ เพราะว่าผมเนี่ยยังยุ่งๆกับการที่ออกบูธขายของ
อืม
แล้วก็หาพื้นที่ในการที่จะ ขายนู่นทำนี่อยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ยังไม่มีเวลา แต่ก็มีการเกริ่นคร่าวๆไปแล้วว่า ถ้ามีโอกาสเข้าไปแน่นอนครับผม
อืม
ครับ คือช่วงแรกๆถามว่าเครียดไหมเครียดในช่วงแรกๆ แต่ว่ามันก็ มันก็คลายความกังวลหลังจากที่ได้รับ ความเมตตาจากพ่อเป็ดเชิญยิ้ม
อืม
ได้รับความเมตตาจากพี่ๆ
อืม
หลายๆท่านที่เปิดโอกาสให้ผมได้มีพื้นที่ในการค้าขายเพื่อจะนำเงินมาคืนมาใช้หนี้ใช้สิน
อืม อืม
อย่างเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสมาที่ Bravo บี เค เค ก็มาออกบูธ เปิดร้าน
อืม
เพื่อจะหารายได้ทั้งหมดนำเงินไปคืน เพราะฉะนั้นตอนนี้ความเครียดของผมบอกได้เลยว่าไม่มี
อืม
เพราะว่าโฟกัสที่ทำมาหากินอย่างเดียวเลยตอนนี้ครับผม
อืมยังยังจะ
ตอนนี้ภาวะการเงินก็ได้ทุกวันครับ แต่ว่าเป็นการได้ที่สามารถทยอยใช้
อืม
หนี้นอกจากแม่ปูนาแล้วท่านอื่นด้วย ท่านอื่นอย่างที่ผมบอกว่าผมมีหลายท่านที่ผมหยิบยืมเข้ามา เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากแม่ปูนาผมก็ทยอยใช้ท่านอื่นด้วย รวมถึงหนี้ที่เป็นหนี้นอกระบบด้วย
อืม
ครับ
อย่างอย่างของแม่ปูนาเราวางเราวางแผนการคืนเขายังไงบ้าง
จริงๆเอ่อที่ที่วางระบบวางแผนเอาไว้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าขายของดีๆจากงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยก็ดี หรืองานผู้หญิงทำมาหากินก็ดีเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะอีกไม่เกินสองหรือสามงาน
อืม
หมดหนี้ของแม่ปูนาแน่นอน ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
อืม
ที่เห็นผมไปขายปลาร้าทอดมาอุดหนุนผม ก็อยากบอกให้ทราบเลยว่าเงินทั้งหมดไม่ได้เอาไปไหนครับ ใช้หนี้ทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับ
อืม อย่างเวลาที่พี่บุ๋มออกมาอัปเดตว่าแบบอ่าได้มีการทยอยใช้หนี้ไปแล้วแต่มันก็ยังแบบมีคอมเมนต์โจมตีเรา
ครับ
เออ
คือตอนนี้ผม ผมก็ต้องน้อมรับ ในทุกๆคอมเมนต์ในทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตผม แต่สิ่งที่ มันทำให้ผม อยู่ได้ก็คือสติอย่างเดียวตอนนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าผมโฟกัสเรื่องการทำมาหากินอย่างเดียว เพราะฉะนั้นอะไรที่ผมมองแล้วว่า มันจะเป็นพลังงานลบให้กับผมอะผมจะไม่มองเลย
อืม
ผมจะมองพี่ๆมองเพื่อนๆมองผู้ใหญ่ มองทุกคนที่ให้โอกาสผม แล้วผมก็คว้าโอกาสนั้นไว้ มาลบคำสบประมาทมาลบคำดูถูกมาลบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวผม
อืม
ด้วยตัวของผมเองนี่แหละเพราะฉะนั้นผมจะไม่มองพลังงานลบทุกอย่างที่เป็นคอมเมนต์เอ่ยก็ดีอะไรก็ดีแต่ก็ต้องขอบคุณด้วย
อืม
ผมถือว่ามันก็เป็นพลังงานที่ทำให้ผมเนี่ย มีพลังในการที่จะต่อสู้มากขึ้นครับ
อืม
Feedback จากจากคนที่ไปเดินงานต่างๆ ที่เราไปขายของดีขึ้นไหมคะ ว่ามัน
เอ่อ feedback ตั้งแต่ผมขายของมาสิ่งที่มันทำให้ผมมีกำลังใจในการขายของก็คือความเมตตา ของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่แบบ เข้ามาหาผมทุกคนเข้ามากอด บางคนเข้ามาร้องไห้ก็มีบางคนเข้ามาแบบมายืนจับมือให้กำลังใจรู้ไหมขับรถมาจากที่นี่นะเพื่อมาซื้อมาอุดหนุนมาเป็นกำลังใจให้จั๊กกะบุ๋มรู้ไหมนี่แหละครับสิ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นพลังงานบวกให้กับผมผมผมคิดว่า ผมไม่ต้องการอะไรแล้วขอคนที่เข้าใจผมเข้าใจเจตนาผมเข้าใจในตัวผมสนับสนุนผมด้วยเรื่องแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วผมดีใจมากๆที่แบบ ได้รับ feedback ดีมากกว่าไม่ดีเวลาที่ผมขายของหรือมาเจอคนจริงๆมาเจอพี่น้องประชาชน เอฟ ซี จริงๆส่วนมากผมจะได้กำลังใจครับ
แล้วมีไหมครับที่แบบว่าแบบแสดงออกให้เราเห็นว่าเชิงไม่ดี
ส่วนมาก
เช่นแบบว่าแบบมอง ที่จะ
ไม่มีไม่มีครับ
ต่อหน้าไม่
ไม่มีผมกล้าพูดผมผมพูดเลยแบบไม่มีส่วนมากจะแบบเป็นพลังงานบวกเป็นมาให้กำลังใจจับมือเข้ามากอดถ่ายรูปคู่สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะผมคิดว่าคนที่ตกอยู่ในสภาสภาวะเดียวกับผมเนี่ย ในประเทศเนี่ยผมว่ายังมีอีกหลายคนเพียงแต่ว่าวันนี้มันเป็นจั๊กกะบุ๋มเพียงแต่ว่าวันนี้มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมทำผิดพลาดไปก็ถือว่าเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างของผมเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีหรอกผมก็ไม่ได้อยากให้คนอื่นมาเลียนแบบหรือลอกเลียนแบบในพฤติกรรมของผมแต่ผมก็บอกว่า ผมจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้ให้มันเกิดขึ้นอีกแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่ผมปรับปรุง ช่วงเวลาที่ผมใช้โอกาสที่ได้รับมาให้ดีที่สุดจากผู้ใหญ่จากใครหลายๆคนมันเป็นโอกาสสุดท้ายของผมแล้วครับ
แสดงว่าชีวิตจริงกับในโลกโซเชียลไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
อืม
ไม่เหมือน
เพราะใน Social ก็แบบว่ามีค่อนข้างที่โจมตีด้วยใช้คำพูดใช้คำที่แบบไม่ดีรุนแรง
โจมตีเยอะเออยังใช้คำรุนแรงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 ถามว่าเคยอ่านไหมเคยอ่านแต่อ่านอ่านแล้วผมผมรู้สึกว่า
อืม
ถ้าผมแบกคอมเมนต์เหล่านั้นเอาไว้ผมหนักนะ
อืม
มันจะทำให้ผมไม่มีกำลังใจในการทำอะไรเลย ผมเลยตัดสินใจวางทุกอย่างหมดเลยแล้วเลือกที่จะไม่สนใจ เลือกที่จะมองในมุมที่มันเป็นมุมบวกมองพลังงานดีๆแล้วเดินหน้าต่อ ผมมีความสุขกว่า
อืม
ผมวางแล้วผมรู้สึกเบาจังเลยครับผมไม่สนใจคอมเมนต์เพราะว่าผมไม่เห็นตัวเขา
อืม
ผมไม่เจอหน้าเขาถ้าเดินมาด่าผมที่หน้าบูธอะผมรับนะ
อืม
เดินมาเลยมาชี้หน้าด่าผมผมผิดอะไร อย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นการต่อสู้กันต่อหน้ามากกว่า ถ้าจะทำร้ายผมด้วยคำพูด ผมก็ต้องขอขอบคุณ จะทำร้ายผมด้วยคอมเมนต์ต่างๆอะไรนานาผมก็ต้องขอบคุณ ผมถือว่าคุณเป็นแรงผลักดันให้กับผมแล้วกัน แต่ผมมีพลังงานบวกจากทางอื่นมา ผมใช้พลังงานบวกนี่แหละครับ ในการต่อสู้และดิ้นรนครับ
กับแม่ปูนานี่ตอนนี้ได้มีหลังจากเนี้ยที่ผ่านมาได้มีโอกาสได้พูดได้คุยอะไรกันเพิ่มเติม
กับแม่ปูนาก็ยังไม่มีโอกาสได้คุย ยังไม่ได้มีโอกาสได้สื่อสาร มีมีแต่แบบส่งสลิป บอกว่าใช้หนี้ไปแล้วนะ ใช้เงินเท่านี้นะ ยืนยันสลิปไปเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขามีการตอบกลับ
ต่อ
มีการตอบกลับมาว่ายังไงบ้างไหม
ว่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็มีการตอบกลับกันมาดีๆนี่แหละครับไม่มีอะไร เพราะว่าเหตุการณ์ ทุกอย่างมันผ่านไปแล้วนะพี่เนาะมันจะย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว มันย้อนกลับไปไม่ได้แล้วตอนนี้ก็มีแต่สิ่งที่ผมตั้งใจทำให้หมดหนี้ของแม่ปูนาและคนอื่นๆให้เร็วที่สุดเท่านั้นเองครับ
สำหรับเจ้าหนี้คนอื่นๆนะครับมีคนไหนที่แบบว่ายังมาเร่งรัดหรือแบบ บีบเราอะไรอย่างนี้อีกไหม
ไม่มี ไม่มีครับ ทุกคนเข้าใจผมและผมก็สื่อสารกับบางท่านบางคน ไปบ้างไปด้วยนะครับว่ารอนะรอนะบางคนก็เข้าใจบางคนก็มีถามมาบ้างอะไรเงี้ยเราก็เราก็ชี้แจงให้ฟังว่าเราพร้อมเมื่อไหร่เราเริ่มได้เมื่อไหร่ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาหาผมนะตอนนี้มันกระจายไปหมดผมไม่ได้เก็บเอาไว้เพื่อความสบายส่วนตัวเลยมันกระจายกระจายกระจายเพราะมันหลายคนมากๆครับ
ที่ผมขออนุญาตถามอย่างพวกคอมเมนต์ที่เขามาคอมเมนต์ว่าเหมือนแบบ เราที่เราเป็นอย่างนี้เพราะแบบติดการพนันหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเรา
ครับ
คิดอยากจะแบบดำเนินการฟ้องไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือ ไม่ครับไม่รู้จะฟ้องเขาเอาอะไรครับ
อืม
ไม่เอาเวลาที่จะไปนั่งฟ้องร้องเขามาทำมาหากินดีกว่าครับผมนะไม่ไม่ไม่ฟ้องแล้วก็อยากจะขอยืนยันอีกทีนะครับว่า
อืม
เงินที่หมดไปมันหมดไปจากการที่ผมเนี่ยมักใหญ่ใฝ่สูง
อืม
อยากจะทำธุรกิจ
อืม
เพื่อให้ได้เงินมาก้อนใหญ่ๆผมชีวิตผมอยากสบายผมก็ดิ้นรนมาทั้งชีวิตแล้วเนาะแต่บังเอิญการวางแผนระบบการเงินของผมมันผิดพลาดนิดหน่อยมันทำให้ผมล้มมันทำให้ผมเกิดติดขัดเรื่องปัญหาเรื่องการเงินตรงนี้แหละเรื่องการพนันเรื่องยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีเช็คประวัติผมได้ผมไม่เคยมีเรื่องนี้เลยนะครับจะมาปั่นว่าผมไปเล่นสลงสล็อตผมยังไม่รู้จักเลยสล็อตคืออะไร
อืม
ผมไม่รู้จักว่าการพนันที่เขากำลังพูดถึงอ่ะ
อืม
มันคืออะไร
อืม
ไม่มีแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คได้ครับเช็คได้
เรื่องงานในวงการอะไปออกรายการอะไรต่างๆมีมีมาเข้ามาบ้างไหมคะ
ก็มีรายการที่เขาติดต่อมาบ้างนะครับแต่ว่าผมผมกลัวผมกลัวว่าการไปออกรายการของพี่ๆเขามันจะส่ง ผลกระทบ เรื่องความเสียหายคนเข้ามาคอมเมนต์คนเข้ามานู่นนี่นั่นก็เลยตัดสินใจไม่ดีกว่าไม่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 รับดีกว่าตอนนี้ผม ขายของกลางวันนะครับถ้าไม่ได้มาที่ห้างบราโว บี เค เค ผมก็อยู่ที่อาสมฤาษีเนน
อืม
ท่าพุทธคุณถ้าไม่ได้ไปออกบูธเชิญยิ้มเชิญอร่อยงานผู้หญิงทำมาหากินผมก็กลางคืนผมก็ร้องเพลงตามผับ
อืม
เล่นดนตรีเนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากงานเนี่ยประมาณสักทุ่มกว่าๆผมก็ต้องไปร้องเพลงต่อ เสร็จประมาณตีสองตีสามนอนเช้ามืดตื่นลูปชีวิตผมจะเป็นอย่างนี้ทุกวันครับ
งั้นก็คือแสดงว่าตอนนี้ในพวกงานการแสดงหรืออะไรอย่างนี้เรายังไม่กล้ารับเลย
เอ่อผมว่าผู้ใหญ่ยังไม่กล้าที่จะให้ผมรับมากกว่า ใช่ใช่ใช่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ารู้ว่าข่าวที่มันเสียหายเกี่ยวกับตัวผมเนี่ย
อ๋อ อืมอืม
มันมันเป็น feedback ที่ส่งผลกระทบให้กับทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรจริงๆ
อืม
ไม่เป็นไรผมก็เลือกที่จะดิ้นรน ทางอื่นได้ขอบคุณสำหรับ โอกาสถ้าจะมีมาให้ผมผมก็ยินดีที่จะรับครับ
ยืนยันว่าครั้งนี้เราจะไม่ทำให้แบบอาเป็ดผิดหวัง
ไม่มีทางแน่นอนนี่คือช่วงสุดท้ายของชีวิตผมแล้วมันเป็นโอกาสสุดท้ายของชีวิตผมแล้วหนี้สินผมก็มีไม่ได้มากเนาะประมาณสักสี่ห้าแสนผมคิดว่าถ้าผมมีความตั้งใจที่จะใช้หนี้มันจริงๆ ก่อนหน้านี้มันทำไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากมันติดปัญหาในการ ในการไปออกบูธมันขาดทุน ขายของมันก็ขาดทุนมันก็เลยทำให้การให้เงินคนอื่นมันช้าลงแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันมันเริ่มมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกไม่นานครับเป็นกำลังใจ
ในส่วนเรื่องของเงินนี่มีผู้ใหญ่คนไหนสนับสนุนการเงินเราบ้าง
เอ่อ มีติดต่อเข้ามาแต่แต่แต่เลือกที่จะปฏิเสธครับผม
ทำเอง
ผมอยากจะ ผมอยากอยากจะใช้ความสามารถของผมเองอยากจะใช้หยาดเหงื่อแรงกายของผมเองเนี่ยแหละครับดิ้นรนทำมาหากินเพราะผมถือว่ามันไม่ได้เป็นงานหนักหนาสาหัสอะไรกับการเนี่ยออกมาขายของได้เงินมาก็รีบให้ไปได้มากได้น้อยให้เข้าไปผมคิดว่าอย่างที่บอกใช้เวลาไม่นานแน่นอนครับ
ยอดหนี้แต่ละวันตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว
ยอดหนี้ที่ต้องส่งนะตอนนี้นะ อ่าถ้ารวมรายวันที่เป็นนอกระบบด้วยตอนนี้กลมๆอยู่ประมาณสักวันละห้าพัน ที่ต้องหาให้ได้นะวันละห้าพัน
ลดลงไปเยอะ
เยอะมากคือ ก็ ก็บอกกับหนี้นอกระบบเลยว่าผมพร้อมส่งได้เท่านี้
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมส่งวันละสี่หมื่นผมส่งจริง
อืม
ผมส่งวันละห้าหมื่นเกือบเกือบห้าหมื่นด้วยซ้ำไม่ใช่สี่หมื่นนะผมส่งจริง ส่งจนผมส่งไม่ไหวแล้วอะส่งจนผมแบบ ผมเหนื่อยแล้วอะผมไม่รู้จะหมุนเงินจากทางไหนแล้วไม่รู้จะยืมใครแล้วอะมันมันเหนื่อยแล้วจนต้อง พิมพ์ แล้วก็เขียนไปว่าตอนนี้ผมไหวเท่านี้
อืม
ผมได้เท่านี้
อืม
แต่ผมไม่หนีนะ
อืม
ไม่หนีมีเท่านี้ให้เท่านี้แต่หมดแน่นอนค่อยๆทยอยผมจะส่งจนกว่าผมจะส่งหมด
ก็คือยืดอายุยืดระยะเวลาออกไป
ใช่แต่ลด ลดยอดลงมาจากวันละ
ลดจำนวน
สี่หมื่นกว่าๆเหลือสองหมื่นลงมาค่อยๆลดลงมานะครับ สองหมื่นหมื่นกว่าบาทจนตอนนี้เหลือประมาณเกือบเกือบห้าพันประมาณนี้
ไม่ตึงเกินไปใช่ไหมครับตอนนี้ห้าพัน
ผมคิดว่า น่าจะทำให้ผมหายใจหายคอได้ดีกว่าเดิม ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับโอเคได้อยู่ครับ
คือหลาย ๆ คนเขาก็ถามว่าอย่างอาเป็ดเนี่ยที่เขามามาให้ความสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ แล้วพี่จักรบุ๋มได้เคยแบบได้ขออาเป็ดว่าจะเข้ามาทำไปถ่ายในรายการของอาเป็ดได้ มีมีบ้างไหม
ก็เรื่องของรายการน่าจะเป็นเรื่องของอนาคตเพราะก่อนหน้าที่จะมีเรื่องผมก็ถ่ายรายการของพ่อเป็ดอยู่แล้วก่อนบ่ายคลายเครียดแต่ตอนนี้รอให้เรื่องราวของผมมันมันซาซาลงไปก่อนนะครับแค่พ่อเป็ด
อ่าใช่
แล้วก็ทีมงานของเชิญยิ้มเชิญอร่อยให้โอกาสผมมีพื้นที่ขายของผมดีใจแล้วแค่นี้ผมมั่นใจแล้วว่าผมใช้เวลาไม่นานแน่นอนนะครับ
ก็ให้สังคมดูเห็นว่าเราได้มีการเปลี่ยนแปลง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ คือที่ทำทั้งหมดมันเป็นความตั้งใจที่ผมจะทำอยู่แล้ว ตอนนี้มันไม่ได้ติดไม่ได้ขัดอะไรแล้ว แถมได้รับโอกาสเพิ่มด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้ทุกคนแล้วก็รวมถึงแม่ปูนาด้วยก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากนิดนึงเราขายอะไรที่นี่ถึงเมื่อไหร่ยังไง
ก็ ตอนนี้นะครับถ้าเป็นช่วงเย็นๆก็ขอเชิญมาที่ห้าง Bravo บี เค เค นะครับย่าน อาร์ ซี เอ ก็จะเป็นตลาดนัดดารานะครับจัดโดยพี่ไหม Organizer พี่โก้ธีรศักดิ์นะครับผมโดยมีดาราเยอะคุณปิงปองสแกวันพี่เปียเชอร์พี่แอนมรกตพี่ หลายท่าน
อืม
นะครับเป็นนักแสดงที่ออกบูธขายของพี่พิมพ์นะครับผมหลายคนเลยรวมถึงผมด้วยก็มาออกบูธขายของอยากจะสนับสนุนพวกเรานะครับก็แวะเวียนมามาซื้อของมาอุดหนุนมาทักทายกันได้นะครับช่วงเย็นๆจะอยู่ที่นี่ถ้าช่วงกลางวันถ้าเป็นวันธรรมดาผมจะอยู่ที่อาสมฤาษีเนนนะครับท่าพุทธคุณที่บางไทรอันนั้นก็อยู่ทุกวัน ถ้าออกบูธก็ไปงานของเชิญยิ้มเชิญอร่อยแล้วก็งานผู้หญิงทำมาหากินครับ
โอเคครับ
เร็วๆนี้ที่พิษณุโลกครับประมาณยี่สิบเก้าถึงวันที่สี่
อ่า
มิถุนาที่เซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับงานเชิญยิ้มเชิญอร่อย
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ